สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดครมเกตนุชเป็นข้อมูลสูตรคำนวณเลขวิ่ง มาพร้อมกับเลขชุดนะครับคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้เจ็ดกับเก้า เลขชุดที่ติดเจ็ดนะครับมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด ส่วนชุดที่ติดเก้านะครับมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าเก้าทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของแอดกรม ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเป็นต้นนะครับเป็นสูตรคำนวณวิ่งบน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน คำนวณได้เก้ากับสี่นะครับ หวยออกศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกแนวทางของอาจารย์ท่านนี้สามารถเก่งล่างได้ด้วยนะครับ สี่งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สี่กับหกนะครับสี่กับหก ตัวเด่นของอาจารย์ได้เลขสี่ ตัวรองได้เลขหกนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่างสิบหกสิงหาหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบสี่ตัวของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์ไปบนนะครับ หวยออกศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบฝั่งทางขวานะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้สามหกเจ็ดศูนย์ทุกท่านแนวทางงวดใหม่ เด่นบนล่างแบบสี่ตัว งวดที่สามสิบเจ็ดนะครับคำนวณได้สามหกเจ็ดศูนย์ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบสามตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลขหกนะครับที่เข้า ห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่คือใบด้านบนฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ทุกท่านศูนย์ สาม สี่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางเด่นบนล่างแบบสามตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดคมใบนี้สูตรคำนวณร้อยสิบหน่วยบน แบบห้าตัวงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านหลักร้อยของอาจารย์หลุดนะครับ เอาขออภัยหลักร้อยของอาจารย์เข้าทุกท่านมีเลขศูนย์ หลักสิบก็เข้านะครับมีเลขสี่หลักหน่วยหลุดทุกท่านไม่มีเลขหนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์งวดใหม่ ได้หนึ่งสองสามสี่หกทุกท่านหนึ่งสองสามสี่หก หลักสิบได้ห้าแปดสองสามสี่หลักหน่วยได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ใครชอบใครตามสูตรนี้ก็แคปหน้าจอไปมัดอารมณ์กันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์นะครับเป็นข้อมูลชุดเต็มแนวทางของอาจารย์ก็จะมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกันนะครับหลักๆ อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างสี่ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณหลักสิบของอาจารย์มีเลขสี่นะครับ แต่ว่าหลักหน่วยไม่มีเลขหกทุกท่าน งวดใหม่ครับหลักสิบได้สี่หกแปดเก้าหลักหน่วยได้ห้าแปดหนึ่งสี่ ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาก็แนวทางล่างเก้าชุดนะครับสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน สิบไม่มีสี่หน่วยไม่มีหกงวดใหม่สิบได้สี่ห้าแปดหน่วยได้ห้าแปดหนึ่งนะครับสำหรับสูตรนี้ ต่อมาก็ลงให้ด้วยกันเลยนะครับสำหรับข้อมูลแต้มของอาจารย์ใบนี้แต้มรวมสามตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ อาจารย์คำนวณได้แต้มเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าทุกท่าน เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า ต่อมาก็แต้มรวมสามตัวบนสูตรสองนะครับใบนี้ อาจารย์คำนวณได้แต้มเจ็ดสองสามห้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดสองสามห้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาก็แต้มรวม สามตัวบนสูตรสามนะครับใบนี้ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดทุกท่าน แนวทางแต้มรวมสามสูตรของอาจารย์นะครับสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็สูตรสาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมามีเลขสี่เข้าหลักสิบนะครับหวยออกศูนย์สี่หนึ่ง งวดใหม่คือใบนี้อาจารย์คำนวณได้สองหกสามสี่แปดนะครับ สองหกสามสี่แปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านเด่นบนแบบห้าตัวของแอดมีตัง มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วย สิบหน่วยของอาจารย์งวดก่อนมีเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกศูนย์สี่หนึ่งสถิติหกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด บางงวดก็มาครบบนนะครับ ไล่เรียงดูได้ทุกท่านแคปหน้าจอใบนี้ไปพร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ สำหรับสูตรสิบหน่วยบนทุกท่านศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ดูข้อมูลบนของอาจารย์แล้วก็ดูข้อมูลล่างของอาจารย์ด้วย ข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนมาครบล่างนะครับ มีหกกับสี่ทุกท่านหวยออกสี่หก งวดใหม่คือใบนี้อาจารย์คำนวณได้สอง สี่ หก สาม หนึ่งนะครับ สถิติเจ็ดงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน มาลุ้นกันงวดใหม่นะครับ อาจารย์คำนวณได้สอง สี่ หก สาม หนึ่งแนวทางเด่นสอนอล่างแอดมีตัง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางกลุ่มขวาดาวนะครับเป็นกลุ่มเลขวินของแอดยายผาทุกท่าน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง เก้า สี่ หก แปดนะครับ หนึ่ง เก้า สี่ หก แปด ถ้าชอบแนวทางของแอดยายผาก็เก่งได้หมดเลยทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดคอคนค้นสูตรใครถามหาสูตรนี้มาแล้วนะครับผัดไทยพิเศษสอง ตัวบนแล้วก็ล่าง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าบนตรงๆนะครับ มีสี่หนึ่งทุกท่านมีสี่หนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน ตัวเลขของอาจารย์งวดที่ผ่านมาสลับที่กันนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ สี่สองตรงนี้สองสี่ไม่เป็นไรนะครับอาจารย์ไม่ได้แก้ตัวเลขทุกท่านแค่พิมพ์ผิดเฉยๆงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน ใบเต็มก็จะประมาณนี้งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกแปด กับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับมัดรวมกันก็ได้ข้อมูลชุดสองตัวด้านล่างเก่งได้หมดทุกท่าน ตามที่เห็นเลยนะครับงวดวันที่ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของแอดโคคนค้นสูตรนะครับผัดไทยพิเศษสองตัวบนล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางโครงสร้างร้อยสิบหน่วยของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาร้อยกับหน่วยหลุดนะครับเข้าแต่หลักสิบหลักสิบอาจารย์ทำคลิปอ่าอาจารย์ให้แนวทาง มาแล้วนะครับก่อนนั้นนั้นเดินดีอยู่ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ ก็คือสามใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ห้าหกศูนย์แปดสี่นะครับ ห้าหกศูนย์แปดสี่ หลักสิบได้หนึ่งสองสามห้าแปดห้าเจ็ดแปดนะครับหนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปด หลักหน่วยของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสองห้าแปดทุกท่านศูนย์หนึ่งสองห้าแปด จับเข้าคู่มัดรวมดึงชุดเด่นกันดูนะครับแนวทางของอาจารย์วันชัย ต่อมาก็เป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบน วี เจ็ด ของแอดรัฐคนราศีเมษ สูตรคำนวณเด่นสิบของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้า สูตรคำนวณหลักหน่วยของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ ห้า แปดทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ดใครถามหามาแล้วนะครับใบนี้สูตร สอนบนเทียนไข งวดที่ผ่านมามีเลขสี่เข้าหลักสิบ งวดใหม่คือใบนี้คำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ ห้าทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับเด่นสอนบนเทียนไขงวดใหม่ได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า ต่อมาก็สอนบนมะเขือเทศ งวดที่ผ่านมามีเลขสี่เข้าหลักสิบงวดก่อนหน้านั้นเข้าทั้งสิบเข้าทั้งหน่วย งวดใหม่ได้หนึ่ง สี่ แปด เก้านะครับ เด่นสอนบนเลขเด่นสี่ตัวรูปภาพมะเขือเทศ งวดใหม่ได้หนึ่ง สี่ แปด เก้าทุกท่าน ต่อมาก็เด่นสอนบนฟักทองนะครับเลขเด่นห้าตัวสูตรนี้ของอาจารย์มาสองตัวทุกท่าน มีหนึ่งกับสี่งวดก่อนก็มาสองตัวมีสามกับหก งวดใหม่ใบนี้ได้หนึ่ง สอง สาม แปด เก้านะครับ สอนบนฟักทอง งวดใหม่ได้หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า ต่อมาก็สอนบนพริกหวานเลขเด่นสี่ตัวสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนก็เข้าเช่นเดียวกันนะครับมีเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา คำนวณได้สอง หก แปด เก้าทุกท่านงวดใหม่สอง หก แปด เก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับสอนบนพริกหวาน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์นะครับข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนมีเลขสี่เข้าหลักสิบ สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณอ่าคำนวณได้ศูนย์ สี่ ห้า เก้านะครับ ศูนย์ สี่ ห้า เก้า ส่วนแนวทาง คู่โต๊ดบนของอาจารย์ยังไม่ได้นะครับรอก่อนทุกท่าน ประมาณนี้นะครับแนวทางของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณเลขไม่น่ามาล่างของอัชนะพลนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์ก็ผ่านนะครับหวยออกสี่หก งวดใหม่ไปฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดทุกท่าน เลขไม่น่ามาล่างงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ด อาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ